จะได้เฮงเฮงเชงเชงกับเฮงเฮงอุ๊ยไอ้นี่ไอ้นี่มันไป แอบอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย
เปล่า
ไปซอยอะไรมาแน่เลยเนี่ย ดูเนี่ยมันไปซอยอะไรมาแน่เลย
ร้องไห้อะร้องไห้ด้วยเหรอร้อง
เออเมื่อกี้ร้องไห้เมื่อกี้ร้องไห้
ให้เลย
เอาไม่ได้เตรียม
ยังไม่ได้
โหแตกละ
ซึ้งเลยครับผม
ซึ้งเลย
คุณอาขอบพระคุณมากนะครับยังไม่ได้นะ
เฮีย เมื่อกี้เฮียบอกว่าสอนสอนเฮียปันจนเฮียปันซึ้ง <laughs> ร้องไห้เลย
ซึ้งเลย ซึ้ง
น้ำตาไหล
น้ำตาไหล
น้ำตาไหลเลย
วันหนึ่งอ่ะ เฮียไม่ฟังผมอ่ะ เฮียไม่ฝึกฝนน่ะน้ำตามึงจะไหลจริงๆ <laughs> เมื่อกี้นี่กูเหมือนจะดึงขึ้นมาจากจากหุบเขาอัน
เกือบแล้วครับ
นี่ยังเกือบอยู่เนี่ยนี่จริงๆไปแล้วนะไปแล้วนะ นี่รู้ไหมรู้ตัวเองใช่ไหมรู้ตัวเองไหมนะไปแล้วถูกป่ะเมื่อกี้ไปแล้วนะ แหม นี่เขาเรียกว่าไปแล้วเรียบร้อยแล้วเฮ้ย
ตาก็โหด
โอ้ไม่ไม่ไม่มีใครโหดหรอกมีตัวเราหรอกตัวเราคนเดียวเท่านั้น ไม่มีใครหรอกรับรองปันปันเชื่อป่า ใครจะ มีเจตนาไม่มีเจตนาฟังเฮียไว้ ตัวเราทุกทั้งนั้น ไม่มีใครที่ผิด มีเราเท่านั้นนะลงทุนอะไรผิดพลาดไป เสียหายอะไร ตัวเราเท่านั้น เพราะถ้าเกิดเราตัดสินใจไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นของเราเพราะเราเป็นคนตัดสินใจไง ถูกปะถูกปะแต่ถ้าเกิดคนคนนั้นเขามา มึงต้องโอนตังให้กูอย่างนั้นถูกปะ อย่างนั้นน่ะไอคนคนนั้นน่ะผิดถูกปะแต่ในการลงทุนทุกอย่างเขาไม่ได้มาบีบคอเราให้เราไปลงทุนถูกปะนั้นเขาไม่ผิดถูกปะนะ เขาอาจจะเอาราคาที่ นิดนึงทำให้เราอุ๊ย น่าลงทุนนะก็เป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับ